วันนี้เราจะพามาเก็บมะเขือนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม่สูงมากแต่ก็ประมาณนี้เลย แต่มันมีลูกแล้วเราก็ต้องเก็บค่ะ ต้นนี้ที่เห็นเห็นอยู่ประมาณสี่ลูก มีต้นอื่นด้วย นี่ค่ะ เพราะว่ามะเขือมันเพิ่งมันเพิ่งโต ต้นมันไม่ใหญ่มาก นี่ค่ะ ต้นนี้หลายลูก ต้นนี้หลายลูกอยู่ นี่ค่ะ มันก็จะประมาณประมาณแค่นี้ มันไม่กี่ลูก มันก็จะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องเก็บออก เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะแก่คาต้น ก็ได้ไม่กี่ถุงค่ะ แต่ก็เอาไปส่งที่ตลาดดอนแขวน เป็นตลาดผัก งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่านู่นพ่อมาแต่เช้า พ่อไปเก็บอยู่ตรงนู้นปลายไร่นู่นนะคะ แบ่งครึ่ง เพราะว่าถ้าเก็บยาวทีเดียวมันแถวมันยาวไป แล้วรู้สึกว่ามันเก็บไม่เสร็จสักที บอกพ่อเก็บรอไปก่อนครึ่งนึง ครึ่งหลังเสร็จแล้วค่อยมาเก็บครึ่งหน้าจะได้แบบรู้สึกว่ามันใกล้จะเสร็จหน่อย สาเหตุที่ทำให้เราต้องตัดใบนะคะ ก็คืออย่างนี้เลยมะเขือ นี่ค่ะ ใบมันจะเยอะมาก เราจะมองไม่เห็นลูกมัน เราต้องมาเปิดแหวกหาอย่างนี้ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ลูกนี้มันยังมันยังอ่อนอยู่ เนี่ยค่ะ เราจะมองไม่เห็นเลย ถ้าเราหาไม่ดีก็จะไม่เห็น ก็จะกลายเป็นแบบว่าครั้งต่อไปลูกที่เราไม่เห็นมันก็จะแก่ ส่วนข้อดีของต้นที่ตัดใบนี่ค่ะ สวยเด่นเป็นสง่า มองเห็นชัดเจน ต้นพวกนั้นที่ตัดใบแล้วนะคะ เราก็จะเห็นมะเขือเห็นชัดเจนมาก นี่ค่ะ สาเหตุของการตัดใบแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้มันเลี้ยงใบจนงาม ให้มันไปลงที่ดอกและผล วิธีการเก็บมะเขือนะคะ เราจะไม่ดึงมะเขือมาตรงๆอย่างนี้ เพราะว่ามันจะมาทั้งกิ่งเนี่ยค่ะ โยกมาทั้งกิ่งเลย มันจะทำให้ต้นหักกิ่งหัก เราจะดูอย่างนี้ แล้วก็หักขึ้นไปอย่างนี้ นี่ค่ะ ง่ายกว่าวิธีการเก็บง่ายๆค่ะ เมื่อเก็บมะเขือเสร็จนะคะ เราก็จะมากรอกใส่ถุง ถุงละสิบกิโลค่ะ แล้วก็นำไปส่งที่ตลาดดอนแขวน คราวหน้าจะพาไปทำอะไร กดติดตามไว้นะคะ